สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาที่วัดป่านาบุญ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มากราบสักการะหลวงปู่กวงโกสโลนะครับ คลิปที่ถ่ายมาอยู่นี้ผมได้มาวันที่ 23 เมษายน 2567 ซึ่งขนาดณปัจจุบันนี้หลวงปู่ท่านก็ยังมีสังขารอยู่นะครับ จนถึงในวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 หลวงปู่ก็ได้ละสังขารไปอย่างสงบนะครับ ส่วนประวัติหลวงปู่จะขอเล่าคร่าวๆดังนี้นะครับ หลวงปู่กวงโกสโล วัดป่านาบุญ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่กวง พระอริยสงฆ์ผู้มีบารมีธรรมดุจแสงสว่าง มีปัญญาอันชาญฉลาด พาตนเองพ้นทุกข์จากวัฏฏะ ดุจแสงสว่างอันเกรียงไกร ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงตามคำสอนของพระบรมศาสดา สมควรแก่การกราบสักการะบูชาองค์หนึ่ง หลวงปู่กวง ท่านเป็นศิษย์ผู้เปรียบเหมือนมือขวารูปหนึ่งของหลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโล เดิมทีชีวิตฆราวาสของหลวงปู่กวงค่อนข้างสบายและเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะท่านเป็นลูกเศรษฐีร้านทองจังหวัดลำปาง ท่านเป็นลูกคนจีนมีนามว่ากวง ในภาษาจีนหมายความว่าแสงสว่างหรือรัศมีหรือความสวัยสว่าง ชื่อไทยของท่านมีนามว่าเกรียงไกร แปลว่ายิ่งใหญ่หรือเก่งกล้า แต่ด้วยบารมีธรรมอันแก่กล้า ท่านเป็นทุนเดิมมาก่อน ท่านจึงมอบชีวิตไปทางพระธรรม ส่วนทางโลกนั้นท่านยังคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ท่านจึงเลือกหนทางอันหลุดพ้น และออกบวชในพระพุทธศาสนาเมื่อปี 2509 ได้รับฉายาว่าโกสโล แปลว่าผู้ฉลาด หรือมีบารมีธรรม หลังจากบวชแล้ว ท่านจึงได้ไปศึกษาธรรม รับฟังข้ออรรถข้อธรรม กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางภาคเหนือ อาทิเช่น หลวงปู่แหวนสุจิโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่แว่นธนปาโล หลวงปู่หลวงกตปุญโญ และหลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโร ผู้เป็นพระอาจารย์ทางสายธรรมทำให้ท่านหลุดพ้น โยมเตี่ย โยมแม่ของท่านยังคงไม่ลดละ และยังคงหวังว่าท่านจะมาสืบทอดวงตระกูล และดูแลกิจการร้านทองของครอบครัว จึงได้ไปเฝ้าพระลูกชายอ้อนวอนให้สึกขาลาเพศ แต่หลวงปู่กวงมองเห็นประตูธรรมอันสวัยสว่างอยู่ต่อหน้าแล้ว จึงไม่ได้ทำตามคำขอของโยมเตี่ยและโยมแม่ แต่กลับออกธุดงค์รุกขมูลไปยังป่าเขา อันที่เป็นถิ่นทุรกันดาร บนยอดเขาดอยอ่างขาง อยู่ปฏิบัติธรรมในสถานที่อันเหน็บหนาวหลายปี ออกภิกขาจารกับชาวบ้านที่อยู่บนดอยอาหารบิณฑบาตได้แค่ขบฉันในแต่ละวันเท่านั้น ซึ่งแต่เดิมนั้นดอยอ่างขางขาดความเจริญมาก แต่ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ 9 ช่วยให้ชาวเขาชาวดอยเลิกปลูกฝิ่น และหันมาปลูกพืชเมืองหนาวแทน ดังที่ทราบโดยทั่วกัน แม้ปัจจุบันดอยอ่างขางก็ยังคงไปมาไม่สะดวกนัก ด้วยเหตุที่อยู่บนเทือกเขาภูสูงคดชันเรียกได้ว่าหลวงปู่กวงเป็นผู้เบิกสถานที่ปฏิบัติธรรมบนดอยอ่างขางเป็นรูปแรก เพราะท่านอยู่ที่นั่นนานกว่า 10 ปี ท่านมีเพื่อนสาธมิตรที่เที่ยววิเวกไปตามป่าเขาดอยสูง เช่นนี้อาทิเช่น หลวงปู่เสถียร คุณวโร แห่งวัดถ้ำพระภูบัวจังหวัดบึงกาฬ หลวงปู่สมหมาย จิตตปาโล วัดภูถ้ำพระจังหวัดยโสธร หลวงปู่บุญส่ง ทิตาสาโร วัดสันติวนาราม จังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อประสงค์สุสันโต วัดบ้านขอบ เวชทรัพย์ จังหวัดจันทบุรี สองศิษย์ร่วมอาจารย์หลวงพ่อประสิทธิ์ ปุญญมากโล เวลาหลวงปู่กวงท่านเที่ยวธุดงค์ ท่านว่าท่านจะเดินอย่างเดียวไม่กล้าขึ้นรถ เพราะเป็นการแสดงความเคารพในพระธรรม ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมา ภายหลังหลวงปู่กวงได้มาพักพำนักและสร้างวัดสถานปฏิบัติธรรมใกล้ๆกับวัดป่ามุมใหม่ของหลวงพ่อประสิทธิ์ คือวัดป่านาบุม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้ตอบแทนบุญคุณโยมเตี่ยโยมแม่ ให้ได้ทำบุญฟังธรรมและปฏิบัติธรรมตามกาลอันสมควร จนระยะหลังโยมเตี่ยท่านได้มาอยู่ทำบุญที่วัดป่านาบุญอยู่เนืองๆ ปัจจุบันหลวงปู่ก็ได้มีอายุครบ 86 ปี ส่วนโยมเตี่ยกับโยมแม่ท่านก็สิ้นไปหมดแล้ว ถือว่าทำหน้าที่ลูกอันได้สมบูรณ์อย่างยิ่ง สุดท้ายแล้ว หลวงปู่ก็ได้ให้คำสั่งสอนและอบรมกับศิษยานุศิษย์ว่าให้ภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ แต่ให้ติดต่อกันนั่นแหละจะได้ เราจะคอยทำมันมาอย่างนั้นแล้ว ความรู้ต่างๆมันเกิดขึ้น เราไม่หนีพุทโธตั้งใจจ้องดูอยู่อย่างนั้น ทีนี้มันก็เกิดรู้สิ พุทโธมันเป็นตัวยังไง ก็ถึงจะมาปล่อยวางกิเลส คนเราเข้าใจผิด คิดว่าพอแก่แล้วจะสบาย ความจริงมีแต่ทุกข์ที่รออยู่ตลอด พอแก่แล้วก็เจ็บ นั่นเจ็บนั่นไง ยังอยากจะมาเกิดอีกหรือ โอวาทคำสั่งสอนของหลวงปู่กวง ลูกหลานขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยให้หลวงปู่กวง อยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรของ พระพุทธศาสนาสืบไป และในวาระสุดท้ายนี้ หลวงปู่ก็ได้ละสังขารอย่างสงบ ด้วยอายุ 86 ปี เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 กำหนดพระราชทานเพลิงหลวงปู่ในวันที่ 9 มิถุนายน 2567